วันนี้ครีมเข้าเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ใครจะเอาเท่าไหร่ นั่นมันเลยจ้า ทั้งเล็กทั้งใหญ่พร้อมส่ง เดี๋ยววันนี้ตัดยอดให้เที่ยงนะคะ นี่ เดี๋ยวตอนนี้กำลังแพ็คอยู่นะ แล้วเดี๋ยวจะเร่งส่งให้ เดี๋ยวจะเร่งส่งให้ตามคิวนะคะ ส่วนที่นัดรับขอเป็นหลังเที่ยงนะคะ เพราะเที่ยงเดี๋ยวต้องไปที่ขนส่งก่อนนะจ๊ะ ใครจะเอาเท่าไหร่ลั่นมันได้เลย รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ เปิดบิลเริ่มต้นอยู่ที่ 1,750 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพเช้านี้ยังไม่ได้หยุดเลย แพ็คครีม ไปรอเอาครีมที่ขนส่งแล้วก็มาแพ็คต่อนะคะ ใครอยากได้ทักแชทมาได้เลย แม่ค้าก็จะหัวยุ่งๆ หน่อยนะคะ ไม่ได้หยุดที โอเคนะคะ ไปแพ็คครีมก่อนละ บ๊ายบาย